ก่อนเริ่มฟังนิทานบ้านนาลัน อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นารันด้วยครับ
เสียงคำรามกระหายเลือดดังจากที่ไกลๆ พวกมู่เฉินก็มีสีหน้าเขียวคล้ำ พวกเขาตกหลุมพรางของตระกูลหลิวครั้งนี้เสียแล้ว มู่เฟิงเป็นยังไงบ้าง ชอบของขวัญของข้าหรือไม่ หลิวฉิงเทียนปลายตามองมู่เฟิงจากด้านบน เสียงหัวเราะเจือแววเสียดสีอยู่ข้างใน แกคิดว่าตระกูลหลิวใช้เวลาแค่ไหนในการวางแผนครั้งนี้กัน แกคิดว่าจะมาแข่งกับพวกข้าเพียงได้ข้อมูลมาเล็กน้อยอย่างนั้นหรือ ช่างมันเถอะในเมื่อพวกเจ้ามาถึงที่นี่แล้ว ก็ต้องจ่ายอะไรเสียหน่อย ถือว่าซื้อบทเรียน มู่เฟิงจ้องหลิวฉิงเทียนเขม็งทว่าเขาไม่คิดจะโต้เถียงกับอีกฝ่าย ดวงตาฉายประกายขณะวางแผนหลบหนีอย่างรวดเร็วจากความผันผวนของคลื่นหลิงที่แฝงในเสียงคำรามพอจะทำให้เดาได้ว่าเป็นสัตว์อสูรขั้นสูงแน่นอนถ้าพวกเขาต้องปะทะกับฝูงสัตว์อสูรขั้นสูงตอนนี้ล่ะก็ แม้จะสามารถจัดการได้แต่ก็คงจะบาดเจ็บกันทั่วหน้าและเสียพลังไปมากพอถึงตอนนั้นพวกหลิวฉิงเทียนคงไม่ยอมปล่อยโอกาสนี้หลุดมือเป็นแน่ ทว่าถ้าพวกเขาหนีไปตอนนี้ก็เทียบเท่ากับเดินตามหมากของตระกูลหลิว พวกเขาจะไม่สามารถหยุดยั้งตระกูลหลิวขวาวิหกโลกันได้มิหนำซ้ำเมื่อคนตระกูลหลิวได้มาตระกูลมู่ก็จะต้องตกอยู่ในอันตรายสถานการณ์เช่นนี้มีแต่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เราจะทำยังไงกันดี โจเย่อดไม่ได้ที่จะถาม รอดูสถานการณ์ก่อน มู่เฟิงกระซิบด้วยสีหน้าซีดเผือด ข้างๆมู่เฉินก็ขมวดคิ้วอยู่ไอ้ลูกเต่าตระกูลหลิวที่น่ารังเกียจเสียจริงรังแต่สร้างปัญหาไม่รู้จบ โอ้ ขณะที่คนตระกูลมู่กำลังตื่นตัวเสียงคำรามของสัตว์อสูรก็ดังก้องจากระยะไกลอีกครั้งจากนั้นก็ได้ยินเสียงลมกรูเข้ามาหาอย่างรวดเร็วทันใดนั้นร่างแสงทั้งสามร่างก็พุ่งมาจากส่วนลึกของบึงเฮยหมิงปรากฏตัวขึ้นรอบหน้าผา สัตว์อสูรขั้นสูงสามตัวหรือ เมื่อเห็นร่างแสงทั้งสามมู่เฟิงอดไม่ได้ที่จะกัดฟันกรอดภายใต้สายตาจ้องมองอย่างเป็นกังวลของทุกคนร่างแสงทั้งสามก็เผยเห็นร่างใหญ่โตอย่างรวดเร็วเหนือหน้าผาดวงตาสีแดงก่ำเต็มไปด้วยความกระหายเลือดและโหดเหี้ยม บนหน้าผาด้านซ้ายร่างเป็นสิงโตสีแดงเลือดขนาดใหญ่ปีกสีม่วงแหลมคมอยู่บนหลังทำให้ดูน่าเกรงขาม บนหน้าผาด้านขวาเป็นร่างสัตว์อสูรสีดำ ซึ่งดูราวกับร่างที่ทำจากเหล็กแสงแดดส่องลงมาบนร่างของมันทำให้เป็นประกายมันวาวราวกับเครื่องสังหารก็มิปาน ราชสีห์ปีกม่วงอสูรเหล็กไหล เมื่อต้วนเวยกับคนอื่นๆเห็นสัตว์อสูรทั้งสองใบหน้าก็เปลี่ยนไปพร้อมกับร้องตะโกนเสียงดังนี่คือสัตว์อสูรขั้นสูงตัวจริง พวกมันสองตัวน่าจะมีขุมพลังเสินพั่วขั้นต้น บัน กระเรียนวารีเพลิง ดวงตามู่เฟิงกวาดผ่านสัตว์อสูรขั้นสูงสองตัวก่อนไปหยุดมองสัตว์อสูรตัวสุดท้าย ดวงตาเขาเคร่งเครียดลงหลายส่วนสัตว์อสูรตัวนี้เป็นนกกระเรียนสีดำตัวมหึมาทว่าปีกของมันสองข้างมีสีที่แตกต่างกัน ข้างหนึ่งเป็นสีฟ้าของสายน้ำอีกข้างหนึ่งเป็นสีแดงร้อนแรงของเปลวไฟเมื่อกระพือวูบไหวก็ช่างตระการตาทั้งเกลียวน้ำและเกลียวไฟก็ไหลพล่านออกมาประสานกันทว่าคลื่นมรณะก็พลุ่งพล่านอยู่ภายในด้วย กระเรียนวารีเพลิงเป็นสัตว์อสูรที่แข็งแกร่งที่สุดในทั้งสามตัวเทียบเท่าระดับเสินพั่วขั้นกลางเลยทีเดียว มู่เฟิง ท่าทางแกจะโชคร้ายแล้ว แม้แต่กระเรียนวารีเพลิงก็ถูกล่อออกมาพวกข้าคงได้แต่เป็นสักขีพยานศึกระหว่างมนุษย์และสัตว์อสูรขั้นสูงแล้ว หลิวชิงเทียนจ้องไปที่การเผชิญหน้านี้ก็หัวเราะอย่างอดใจไม่ไหว จากนั้นก็โบกมือให้คนของตนเข้าไปซ่อนตามหน้าผา ยามนี้สัตว์อสูรทั้งสามถูกล่อด้วยกลิ่นเลือดไม่ได้สนใจพวกเขาแม้แต่น้อยสารเลว โจเยียกัดฟันดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว นายท่านพวกเราจะทำยังไงดีถ้าเราปะทะกับสัตว์อสูรเหล่านี้จนเหนื่อยล้าคงถูกพวกตระกูลหลิวลอบโจมตีต่อแน่ ต้วนเวยกล่าวด้วยสีหน้าเป็นกังวล แววตาของมู่เฟิงเคร่งเครียดลงตอนนี้สัตว์อสูรขั้นสูงทั้งสามตัวเล็งเป้ามาที่พวกเขาแล้วถ้าไม่สู้ก็ต้องหนีทว่าพวกเขาไม่อยากหนีไปในตอนนี้เมื่อเห็นดวงตาของมู่เฟิงกระพริบวูบไหวพวกตวนเวยก็ไม่กล้ารบกวนพวกเขาทำได้แต่เพียงจ้องมองไปทางสัตว์อสูรทั้งสามด้วยมือที่เปียกชุ่มเหงื่อ มู่เฉินเข้าใจสถานการณ์ตรงหน้าอย่างดีเขาขมวดคิ้วฉับพลันความคิดสายหนึ่งก็แล่นผ่านสมองเขารีตาแคบลงประกายพาดผ่านดวงตาสีดำราวกับท้องฟ้ายามราตรีของเขาไป ท่านพ่อมู่เฉินพูดเบาๆอืม มู่เฟิงตอบรับแบบไม่ได้ใส่ใจเขาใช้สีหน้ากังวลท่าทางปวดหัวหนักเพราะยังหาทางออกไม่ได้ ท่านลุงโจกับท่านพ่อช่วยกันสกัดสัตว์อสูรทั้งสามนี้ไหวหรือไม่ มู่เฉินถาม มู่เฟิงหันไปมองมู่เฉินพลางพยักหน้าพูดว่า ถ้าเป็นเช่นนั้น ข้ากับพี่โจก็จะใช้พลังมากเกินไปเมื่อไรที่พวกข้าหมดแรงพวกหลิวชิงเทียนจะโจมตีเข้ามาแน่ พวกท่านไม่ต้องฆ่าสัตว์อสูรเหล่านี้แค่ถ่วงเวลาและใช้พลังให้น้อยที่สุดก็พอ มู่เฉินกล่าว ทำแบบนั้นจะมีประโยชน์อะไรต่อเราหรือ มู่เฟิงขมวดคิ้วพูดต่อถ้าพวกเราไม่ฆ่าพวกมันสามตัวก็มีแต่ต้องหนีเท่านั้น ข้ามีวิธีกำจัดพวกมัน มู่เฉินลังเลเล็กน้อยก่อนจะพูด มู่เฟิงตัวสั่นเทิมเขามองมู่เฉินด้วยความตกตะลึงที่ด้านข้างโจเยียและคนอื่นๆก็มองมาด้วยความไม่อยากเชื่อเช่นกัน พวกสัตว์อสูรนี้อยู่ในขั้นสูงมีพลังเทียบเท่าจอมยุทธระดับเสินพั่วเลยทีเดียวจะเป็นไปได้ยังไงที่มู่เฉินที่มีพลังหลิงต้องขั้นปลายจะกำจัดพวกมันได้ เราไม่จำเป็นต้องใช้แค่หมัดในการกำจัด มู่เฉินยื่นปาก มีวิธีที่เรียกว่าฉวยโอกาสและเป็นวิธีที่ข้าชอบใช้มากที่สุดตอนอยู่ในสงครามเทพยุทธซึ่งช่วยชีวิตข้ามานักต่อนักแล้ว เจ้าวางแผนจะทำอะไร มู่เฟิงถามยังอดไม่ได้ลูกชายคนนี้มีวิธีจัดการได้จริงหรือ ข้าไม่มีเวลาอธิบายมากท่านพ่อหลอกล่อพวกมันเอาไว้ข้าจะไปเตรียมตัวมู่เฉินจ้องไปที่สัตว์อสูรชั้นสูงทั้งสามที่พร้อมจะบุกทุกเมื่อเขาไม่มีเวลาอธิบายรายละเอียดดังนั้นจึงทำได้เพียงกระตุ้นทุกคนพอได้ยินมู่เฟิงและโจเยียก็มองหน้ากันก่อนจะกัดฟันกรอดพร้อมพยักหน้าเวลานี้มู่เฉินสามารถทำให้พวกเขารู้สึกมั่นใจอย่างแท้จริงในเมื่อเขาพูดแบบนี้ก็คงจะมีแผนการบางอย่าง ข้าปล่อยที่นี่ให้ท่านจัดการ มู่เฉินไม่ได้พูดอะไรต่อเขาหันหลังวูบหายไปข้างนอกอย่างรวดเร็ว มีคนหนีหรือ เมื่อเห็นมู่เฉินหนีไปหลิวฉิงเทียนที่กำลังดูการเคลื่อนไหวของพวกมู่เฟิงก็ขมวดคิ้วพูดขึ้น ที่วิ่งหนีไปนั้นก็คือมู่เฉินเขาตั้งใจจะทำอะไรวางแผนจะหนีไปคนเดียวอย่างนั้นหรือ หลิวมู่ไปพึมพำอย่างสับสนเขาไม่รู้ทำไมจึงรู้สึกไม่สบายใจเมื่อเห็นมู่เฉิน ช่างมัน เราไม่มีเวลาสนใจไอ้หนูนั่นหรอก มันก็แค่เด็กที่มีขุมพลังหลิงต้งขั้นปลายถ้าไม่มีพวกมู่เฟิงคอยปกป้องก็ออกไปจากที่นี่ไม่ได้ หลิวฉิงเทียนพูดแบบไม่คิดมากเทียบกับเสาหลักตระกูลมู่อย่างมู่เฟิงและโจเหยี่ยแล้วใครจะให้ความสำคัญเด็กอย่างมู่เฉินเล่า หลิวมู่ไปพยักหน้าเขาให้ค่ามู่เฉินมากเกินไปมู่เฉินจะไปเอาอะไรที่ไหนมาพลิกสถานการณ์ตอนนี้เป็นไปไม่ได้ ตูม ขณะที่พวกเขาคุยกันคลื่นหลิงหนาแน่นก็ปะทุออกจากด้านล่างพวกเขาเห็นมู่เฟิงและโจเหยี่ยทะยานตัวนำหน้าปะทะสัตว์อสูรทั้งสามที่กำลังจ้องมาเช่นกันมู่เฟิงหยุดกระเรียนวารีเพลิงและอสูรเหล็กไหลเขาเป็นจอมยุทธขุมพลังเสินพั่วขั้นปลายดังนั้นจึงสามารถรับมืออย่างไม่เสียเปรียบแม้จะปะทะกับสัตว์อสูรทั้งสองพร้อมกัน ในขณะที่อีกด้านโจเยียที่มีขุมพลังเสินพั่วขั้นต้นก็กำลังเผชิญหน้าแบบตาต่อตาฟันต่อฟันกับราชสีห์ปีกม่วง การปะทะกันที่น่าอัศจรรย์นี้ทำให้เกิดคลื่นหลิงกระแทกออกมาเป็นวงทุกครั้งที่มีการโจมตีอากาศก็จะสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงหลิวฉิงเทียนยิ้มสาแก่ใจพลางมองดูการต่อสู้ดุเดือดเบื้องล่างทว่าดวงตายังคงเย็นชา มู่เฟิงโจมตีไปให้สุดแรงเลยในเมื่อแกไม่คิดจะออกไปก็ทิ้งชีวิตไว้ที่นี่เลยละกัน จังหวะที่เกิดการต่อสู้ดุเดือดในหุบเขา มู่เฉินก็ทะยานตัวออกไปอย่างรวดเร็ว จากนั้นกระโดดขึ้นบนเนินเขา ดวงตาจ้องไปที่ป่าสีดำกว้างใหญ่ไพศาล เขาพลิกฝ่ามือ ขลุ่ยที่มีลวดลายแกะสลักก็ปรากฏขึ้น วัตถุนี้ก็คือ ขลุ่ยคุมจิตแมลง รางวัลที่เขาได้มาก่อนหน้านี้
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนาราด้วยครับ